Arr! Gather round, mateys, and listen to the tale of the most legendary treasure of all. Many a moon ago, the North Star itself crashed from the heavens. Those lucky enough to get their paws on it could seek out their every heart's desire. Ooh. Seekers, they called themselves. Show a bit of imagination, will ya, Mother of Pearl? But them seekers, fearful of sharing its mighty power, concealed the North Star so no other soul could lay claim to it. Years drifted by, and as ye be aware, tales become myth, and myth becomes legend. And legend be the makings for some fine pirate treasure, eh? Meow! <laughs> Ha ha! Meow.
Cat Quest สาม แมวน้อยผจญภัย ภาคนี้มาออกเรือกันเถอะ จะไปออกไปตามหาวันพีซกันหรือเปล่านะ เอ๊ะ ร่วมมือกันเล่นแบบออฟไลน์ อ๋อ เล่นสองคน <coughs> นี่เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวลอง First Impression แรกดูว่าเกมมันจะเป็นยังไง <laughs> มา เอ๊ะ เหมียวลุยเดี่ยว ร่วมมือกันเล่นแบบออฟไลน์ อ่ะ กดเข้าเกมไม่ได้ เริ่มเล่นเกมใหม่ตัวเลือกกัน ใช่ เริ่มเล่นเกมใหม่ ตัวเลือก อ๋อ X กดเลือก น่าจะเขียนบอกให้ชัดเจนนะ แล้วก็กดวงกลมรัวๆเลย อ่าโอเค แหม น่าจะเขียนบอกว่าเออ <laughs> กด โอ ออกอะกด X เลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เป็นไร เอ่อ เล่นง่ายๆดีกว่านะเรามือใหม่ โอ้มีทรงผมด้วย โอ้โหแบ๊วเชียว อืม อันนี้น่าจะเป็นทรงแรกๆของภาคแรกอะนะ โอ้ยจอยสั่นด้วยเซฟหนึ่ง โอ้โห โอ้โหโจรสลัดเหรอโอ้ยเรือบึ้ม เรือแตกเป็นภาคแรกเลยวะ อ่า โอ้โห เอ๊ะอะไรนะ เสียง เสียงลูกแมว อ๋อ สัญลักษณ์นี้มัน อะไรอ่ะ <laughs> สัญลักษณ์นั่นคืออะไรเหรอ มันคือมันคือ มันคือ สิบห้าปีต่อมา โอ้กราฟิก โอ้ กัปตัน กัปตันแคมป์เหรอ กัปตันแคมป์วู้เราทำได้ กัปตันแคป กัปตันเอ่อกัปตันแคปบี้เหรอ โอ้โห ไม่โทตัวเบลเลอร์เลย สระอีตัวนิดเดียว กัปตันแคปบี้ มีข่าวลือว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับขุมทรัพย์แห่งดวงดาวทางเหนือ เอี่ยวไม่เอกหาย <laughs> หรือมันติดกันเกินไป เกี้ยว มีข่าวลือว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับขุมทรัพย์แห่งดาวเหนืออยู่บนเกาะแห่งนี้ คงไม่ เอ่อ รู้สึกว่ามันจะซ้อนกันนะเนี่ย พยัญชนะมันจะซ้อนกันก็เลยอ่านค่อนข้างยากนะ คงไม่เลือกยาก <coughs> คงไม่เรื่องยากเกินกว่าที่ผู้ตามหาจะค้นพบหรอกใช่ไหมสหาย กำลังบันทึก ก็ลองหน่อย สี่เหลี่ยมตี อ่ะกิ้งอ้อกิ้งยังเหมือนเดิมไอ้หนูไอ้เนี่ยไอ้หนูไอ้หนู อ้อนี่นี่แน่ โอ้อึดเหมือนกันนะเนี่ย ไปไหนต่อเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย พี สอง พี สอง คืออะไร อ๋อนี่คือ save เหรอ ไปไหนอะ โอ้โอ้โอ้ กัปตันแคปบี้ เหนียวระวังอันนี้ไว้นะ กดสามเหลี่ยมเพื่อสลับอาวุธและทำลายมันจากระยะไกลโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนของได้ด้วยเหรอ โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อปืนโอ้แต่มันเหมือนปืนใหญ่เลยเนี่ย กด X ค้างเพื่อวิ่ง อ๋อมี อ๋อมีวิ่งด้วย อ่า เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย กล่องเหรอ โห มีฉากบังด้วยหมุนจอไม่ได้ แสดงว่าต้องมีความลับซ่อนอยู่เยอะแยะแน่เลย อยู่หลัง นี่อะไรเนี่ย รูนแห่งดวงดาวรูนที่กล่าวกันว่าถูกใช้โดยผู้ตามหาในอดีต ตำนานกล่าวว่ารูนดังกล่าวจะนำทางไปยังขุมทรัพย์แห่งดาวเหนือ หนวดกระตุกเลยเหมียวแสดงว่ามีเรื่องราวของผู้ตามหาเป็นเรื่องจริงสินะ เดี๋ยวนะบางทีรูนอาจจะนำทางเราไปยังขุมทรัพย์แห่งดวงอ่าแห่งดาวเหนือก็ได้นะ ผู้ตามหาเอ๋ยข้ารอเจ้าอยู่ อ๋า เป็นอะไรไหมสหายทำไมหน้าตาเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างล่ะ สควิกกี้ เอ๋เจ้าเป็นใครกันน่ะ ตั้งใจจะมาปล้นชิงสมบัติของพวกเราใช่ไหม หนูหนูมาเก็บกวาดเจ้าพวกนี้ก่อนที่บอสจะกลับมาก็เถอะ โอ้เต็มเลย กด แอล หนึ่ง เพื่อไล่เวทมนต์ของเจ้าเร็วเข้า โอ้ทาไฟนี้ยิงได้สวย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดาบก่อน <laughs> โอ้นี้ภาคนี้เปลี่ยนอาวุธได้ เปลี่ยนเป็นไกลๆได้โอ้จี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 ้เจ้าไม่รู้หรอกว่าบอสของเราเป็นใครกัน เขาคือราชาหนูสลัดยังไง พวกก้อนขนงี่เง่า มิสเตอร์คลีนได้เวลาล้างแล้ว โอ้โห สะอาดโอ้ย นี่นะโอ้ย โอ้ย มี reload มี reload โอ้ยมี reload ปืนมี reload อะไรอะไรอะไรใจเย็นใจเย็นน้อง เอ๊ะ นี่นี่นี่ เอ๊ะ โอ้ โอ้ stamina มองยากกันนะเนี่ย กระสุนพร้อมยิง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  นี่แหละ เรียบร้อย กุญแจเรือกุญแจปลดล็อกเรือของเจ้าตอนนี้เจ้าเป็นกัปตันเรือของตัวเองแล้ว เดี๋ยวนะเจ้าหนูตัวใหญ่ทำกุญแจเรือตกไว้ เราน่าจะเรียกเรือ เอ่อ เอ่อเราน่าจะเรียกเรือของพวกนั้น จากที่นี่ท่าเรือ อ๋อเราเออ กล่องกล่องกล่อง ไม่ได้ซะด้วย วิ่ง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  อ๋อ ไอ้เพชรรูปเพชรเป็นข้างบนเป็นมานาเหรอ โหแต่ขึ้นช้าเหมือนกันเนี่ย ผ้าโพกหัวโจรสลัดเลเวลหนึ่ง อ่า ออกตามหาวันพีชกันแน่ๆ อ่าเข้าเมนู เอ๊ะมีเหลือ item quest item quest อะไร ไม่ใช่อุปกรณ์สวมใส่เหรอ เฮ้ย เอ่อต้องกด X เลือกใช่ไหม อ๋ออุปกรณ์สวมใส่ อ่าใส่หมวก ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วอ๋อโอเคโอ้มีเครื่องประดับด้วย อืม อ๋อ แผนที่ อ๋อโอ้กว้างเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โห แผน แผนโอ้โห พอแอนอแผนอ่านแผนเฉยเลย โอเคนะโอ้มี mark ด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวจะงงเอาแค่นี้ก่อน ตัวหนังสือคำมันค่อนข้างจะซ้อนกันนะ นี่คืออะไรเนี่ย โปรดเตรียมจอยคอนหนึ่งอันอ๋ออันนี้สำหรับเล่นสองคนเหรอ ไม่ไม่ไม่เรา <laughs> เราเรามีเล่นอยู่คนเดียว อ่าหลับสักนิดนึง ทะเลทลายหน่อยใจเย็น ทำความรู้จักกับเกมก่อน เอาละ เออเออเออ เจ้าต้องชดใช้ ให้กับสิ่งนี้ ตัวหนังสือมันเล็กไปหน่อยนะ แต่ว่า สระมันก็ก็จะซ้อนกันซะด้วยนะ โอ้โหโอ้นี่เรียกเรืออย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ขึ้นเรือ เจ้าจงค้นหาทุ่นลอย บนเรืออนุญาต ให้เจ้าลอยบนน้ำได้ อ๋อไอห่วงยางเนี่ยเหรอ วันนั้นได้มาถึงแล้วสหาย ของข้า โอ้โหวันนั้น มองไกลๆอ่านเป็นวันนี้เลยนะเนี่ย สระมันซ้อนกันเนอะ หากจำเป็นเราจะสำรวจโลกทั้งใบเพื่อตามหาดาวเหนือ จากนั้นเราจะเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ก่อนอื่นเราแล่นเรือไปยัง Power Tower พาวันหน้าตรงนั้น Power Perwana อ่านผิดอ่านถูกอะ Power Perwana ตรงนั้น อาจมีใครสักคนที่รู้จักเกี่ยวกับรูนแห่งดวงดาวนี้บ้าง กดสี่เหลี่ยมยิง แอล สอง สำหรับกระสุนพิเศษ กากบาทเพื่อเร่งความเร็ว เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเรือเหมือน มันถอยหลังไม่ได้ ก็ปกติเรือถอยหลังไม่ได้ กด กดบังคับแล้วไปข้างหน้าตลอดเลย แอล หนึ่ง กระสุนพิเศษ โอ้โห แปะโอ้กระสุนธรรมดา อ๋อปืนใหญ่อะปืนใหญ่อะโอ้ ภารกิจหลักขุมทรัพย์แห่งดาวเหนือ ซ่าเราซ่า <laughs> ยิงไม่โดน นี่ นี่โอ้ยเต็มเต็ม เอ้ ยังโอเค เดี๋ยวไปไหนเนี่ย แผนที่ บอกหน่อยที่ผมต้องไปไหนเนี่ย Power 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 วันหน้า อ๋อตรงนี้ใช่ไหม แผนที่ก็ไม่ได้บอกเลยนะว่า <laughs> จุดแวะ ว่าตำแหน่ง quest อยู่ไหนด้วยนะ มีความสับสนเล็กน้อย ไหนเรือ โอ้มีกระสุนใส่เยอะนี่ item quest อ่ะ ไปจุด ยิงปืนใหญ่ เอ้ย โอ้ นี่แหละนี่ อ่าอย่างน้อยเราก็เคยเล่น Assassin's Black Flag มาก่อน เรือก็ ได้ระยะหน่อยเนาะ อิ โอ้ไม่โดน นี่นี่ โอ้ย ยิงมั่วตัวตัวเลย <laughs> เต็มแล้วเดี๋ยวเราปืนใหญ่อ่ะเราปืนใหญ่อ่ะ นี่แน่ โอเค อ่ะนี่ไงถึงแล้ว ท่าเรือที่เราต้องการใช่ไหมเนี่ย แล้วลงเรือยังไงเนี่ย อ๋อออกจากเรือกดวงกลม อ๋อต้องต้องต้องชิดพื้นหมดเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้โอ้โอ้ ขับยากวะ มันถอยหลังไม่ได้ อ๋อโดดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โดดลงกลางน้ำอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหลอยน้ำ <laughs> อ๋อโอเคโอเคเขาเทียบท่าก่อน เอ่ออ้าวจุด save มนุษย์ อ่าเอาละ พักผ่อนก่อน เรา โอเค เราเล่นให้รู้ระบบก่อน เดี๋ยว เวลาเล่นจริงๆจะได้แบบ เออ วันนี้ก็เป็น first impression แรกก็ มีงงๆ <laughs> ตัวหนังสือมันเล็กไปหน่อยอะคำมันก็ซ้อนกันนิดนึง แต่ ต้องเล่นยาวๆ น่าจะแบบว่ามีอะไรให้ทำเยอะ มา ตัดจบก่อน